โอ้ รถเทนทัน
มาเทนท่าน
อ๋อ ลงรถเซ็นทรัลเมือง
อ๋อลงรถหมุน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 เหรอคะ หลายๆชั้นเหรอคะลูก
อ๋อดูเพลง เสือ ดูเพลงเสือ
เสือมันร้องว่าไงคะ
เอ้อยู่วายวายวาย ไม่ดู
มันคืออะไรอะลูก
เสือไง
มันคือเสือไง
เสือมันยิ้มหรือร้องไห้นะ เสือมันยิ้มหรือร้องไห้หรือมีความสุขไหม
ไม่มีความสุข
ทำไมครับ
มันยังไม่มีความสุข
ทำไมถึงไม่มีความสุขคะลูก
ทำไมถึงไม่มีความสุขกับเสือ มันเป็นอะไร
มันร้องไห้ไม่ยอมหาแม่
โอ้แล้วแม่มันไปไหน
แม่ไปเที่ยว
เหรอ
เมียไปเที่ยวไหนคะลูก
ไปเที่ยวไหนลูกทำไมไม่มาดูแลเสือ
ก็มันนิสัยไม่ดีน่ะ
แล้วทำไมถึงนิสัยไม่ดีล่ะ
ก็ลบเลยลบไปตรงนี้
ก็ลบเลย
แล้วแม่หนูดีไปเที่ยวไหม
ไม่
โอ้
แม่ไปซื้อ โซเฟียให้หนู
โอ้
ที่แม่ ไปซื้อโซเฟียให้หนู
แม่สวยไหม
แม่สวย
สวยมากไหมคะ
สวยค่ะแล้วคุณครูก็สวย
แล้วคุณครูก็สวย เกี่ยวอะไรคุณครู
พี่เบลสวยไหม
พี่แม่สวย
ป้านุกล่ะ
คุณก็สวย
ป้านุกก็สวยคุณย่าล่ะคะ
คุณยายก็สวย
<laughs> ยายก็ไม่สวย
คุณยายล่ะ
คุณยายก็สวย
แล้วพี่หนูดีล่ะคะ
พี่ไม่สวย
แล้วพี่ก้อยล่ะ
พี่เต้ยก็ไม่สวย
พี่ก้อยก็ไม่สวยแล้วใครสวยสุด ใครสวยมาก
เฮ้ยอย่าเขียนมือตัวเอง
เอา
มันลบไม่ออกแล้วดูที
เขียนให้
พี่หนูดีอย่าไปเขียนมือมันเปื้อน
เขียน
อันนี้ไม่เปื้อน
พี่หนูดีวาดอะไรลูกภูเขาเหรอคะ
ถ้าพี่เดินไปแล้วจะก็ตัว
<laughs>